โอ โอ โอละนอ ไอ้บอกฮักกันแล้วรับความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกไอ้หอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนะ ชีวิตเปื้อนฝุ่นต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน หากอายบอกว่าฮักกัน ต้องสอบให้ผ่านวิชา กิน ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน บ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดารบ่ลืมให้เกียรติความจน ยังเว้าลาวนำกันทุกคน มาเจอไทยบ้านเดียวกัน ขอบคุณค่ะ พอมอดมันแบบทรงคือมันแตกๆจังไดนี่พ่อ
เอามา
ไม่ไม่นั่นบ่แตก
บ่เสียงมันคือแตกๆ
ไม่
ลำโพงมันถือฝน มันเป็นมันเป็นหวัด
ไม่ ไม่ล่ะเสียงบ่แตกเลยพอ
ไม่ไม่อายแต่แตกที่
โอ้ยไอ้พ่อไอ้แม่ไม่ยังมาเถ่าแต่นอ โอ้โหวันนี้วันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะ วันนี้ลำเพลินลำเพงก็มาด้วย
เขาไม่ไม่มาได้ไงมาจ่ายตังค์
เออ เหรอเพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ
พิเศษแบบไหน
พิเศษของแดนเซอร์
แบบไหน
อยู่ใต้เวทีนี่เขาสิมีเงินมือนี่ได้หางเคียง
แล้วถามซ้อนแล้วยังว่ามีตังค์ให้ไหม
โอ้ขระดับสอบเป็นผู้มาเองนี่ไม่ต้องห่วง
ที่
เออแต่ว่าขันบอสโกนี่ลืม
เรื่องแบบไหน
เอาเบิกเงินในเด้อบอสเออเออเออชี้มาคนละสองเดือน
เออ เออ เอาแล้วก็บ่ได้จำกัดได้หรอว่าสิให้มือใด
<laughs>
อ้าวไปกันต่อเลยจันเตา
ไปใส่อีกพอ
เอาไปมิกจังบ่ได้
ก็ปาดมามวนเถอะ
ยัง
เขาออกพวงเป็นพวงกลม ถือสายลมลมเป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาว หรือลมยังน้องแม่ป่า มาคือบ้า ดอกพัดแห้ง สาวหน้าหัวใจแรงคือทอดเปล่าดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าสาย โอ้ยลม ฟอ
เอาฟอนบักรูปลอยไง
สายละเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนฮักคนไกลลมพัดแหงสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกว่าลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสาสายังน้องสายลมนี้ กระแสลมพัดมาที่และดีคนคอยได้บ้า จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบ่มาดังสัญญาใจ โทรหาไอเสียบ่บางจากเทือโทรหาไอเสียบ่บางจากเทือโพดเอาเรือคือได้เรียนเสียตัวจนคนหูว่าเงาคำไอ้เบาบ่เข้าฟังทั้งเรื่องสิออกเลยเมืองอยู่หน้ากับน้องใส่ลมต้องคือเตือนใจว่าหอดแล้วนะหอดยามได้งานแต่โตไอบ่ ตื่นเมื่อบ้านคืนน้องปืนคำคอนซาว่าไปพอหน้าไออยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจโทรหาอายโทรเท่าใดก็บ่ติดเห็นมือถือปิดน้องแห่งคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือรุ่นคนหลายใจก็คอยรับสายก็หูว่าไผโทร มา
ลองสังเกตตอนน้อยๆเก่งทุกงาน
ดูที่ท่าก็สัญญาให้เปลี่ยนดูที่ท่าก็สัญญาให้เปลี่ยนใส่ลมเวียนมันคงใส่ของเอาแฟนน้องเปลี่ยนทาง สายออกพรรษาเหมือนลมพัดสาว่าอายมีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นะ ให้ลืมไอสาคงมา บ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเบาใส่จนน้องมีน้ำตา สัญญาฮักเขาคงหลงสัญญาละฮักเขาคงหลงฟังเสียงลมตึงตึงคนสายังไงไอ้มายืนยันไกลๆจากมือใดบ่นอน้องจะรอและเพื่อพอได้จะอยู่และไปก็เองจากปากไอ้ยกฝากสายลมสะใดสาคนไหลใจอยากอายบาง สาคนหลายใจ อยากอาย บาง ขอบคุณค่ะ
อีหล่ะ
อ่า
พ่อ
พี่พี่หมอนอิง เอายายเวอร์กับเอ็ดดี้ไปเก็บให้หน่อย
ไปเก็บทำไมครับพ่อ
เพราะว่าศิลปินดังเขาจะออก
ใครล่ะศิลปินดัง
อยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้หรอกนางไม่กล้าออกนางบอกว่ากลัวยายเวอร์
โอ้โห โอ้
พยานมึง
โอแมน รับเพื่อนกับรับแฟน
ย่านมูเจ้าน่ะล่ะไป
แล้วบอกว่าอยากขอเต้นพิเศษพี่พี่อุ๋งอิง
มาเลยมาเลยมาเลยอุ้ยอยากดูพอดี
ฮะ
ยอดด่ามึงอะไรขอยานมึง
เนี่ยมึงอยู่
เอาเอาไปเก็บแล้วใช่ไหม
อยู่นี่มา
อยาก อยากจะเต้นที่สุดก็เพลงเพลงบุษบา
อยู่นี่ โอ
เอ้ อ
เดี๋ยวไม่ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ไม่อยู่แล้ว
ถ้าวันนี้ไม่ได้เต้นใส่เพลงบุษบาทุกคนไม่ต้องรับตังค์เลยวันนี้
ว่า เอาเขาต้องหลบป่ะเนี่ยไอ้เจ้า
ไอ้หลาเดาให้น้องจักสองสามคำก็ได้ลูกมีเนื้อไหม
ไปแต่ไม่ห้อง
ลำแพนอยากเต้นใส่พี่ <laughs> ได้ไหม ไม่ได้เอาเพลงไหนเอาเพลงไหน หรือจะร้องเองเลย <laughs> เสียงเอออ่ะมา เอาเพลงอะไรก็ได้พี่อุ๋งอิงมาลูกมาลำแพนกับลำเพลินจะเต้นใส่มา เอาเก็บแล้วใช่ไหมยายเวอร์เก็บแล้วใช่ไหม เก็บยายเวอร์กับเอ็ดดี้แล้วเออไปเอลลี่
อีฮาเวอร์
ปัญหาเสียว
อีฮาเวอร์ละเกิดมากูให้ถึงว่าย่านอยู่เนี่ย
บอกปอบมึงเอ้ย มึงก็มาโพดเนาะ
เออ เอามา มาลูกมา
ลำเพิ่นตีกลองน้ำก็ได้ค่ะอาจารย์
โอ้ มาแล้วเว้ย
ลาพอแต่มาถึงกำนาทีทำแม่นางยาย นางสิลาเครื่องโลก นางสิปงเด้อเครื่องไว้ลงลอยเว้นแม่นาที ละเอิญใส่พี่กะเทยสารคามกำบุญ เอิญใส่พี่กะเทยสารคามกำพี่มาลอยลงไปนำกัน เล่นพนันเรากินหัว เล่นมะปูเรากินหางอะไรกัน เอ้ยอยู่ใน น้ำ โอ้ยเดชายมาเห็นไอ้เทงาบันเพิ่นมาเห็นไอ้เทงาบันเพิ่นตกกระเทอแต่พออย่าพอบอกอย่าพันบ้านอยู่กลางเขตดินแดนไหนมีผู้จองหัวใจไปน้องคุณพี่มาเมื่อนี้มีคนคุ้มหรือบ่มาเมื่อนี้มีคนคุ้มหรือบ่กันบ่มีแล้วก็อย่าพอบอกอย่าพันนะเดี๋ยวฉันนี้ยังติดโสดได้โปรดพิจารณา ยังลำหาเลี้ยงชีวาเธอนำหาเลี้ยงชีวาจากบ้านมึงมาด้วยใจอาวรณ์เพราะจะละต้องทนทุกข์ยากลำบากอดหลับอดนอนจากบ้านมานกไก่คอนจากบ้านมานกไก่คอนไปสีสอนรับไปเป็นแฟนไปสีสอนรับไปเป็นแฟน โอสาแมนสายตามาใส่โอสาแมนสายตามาใส่ไปเล่นใจอีน้องย้ำเบาลงตอนเป็นผู้ย้อนดักน้อยยังดีมีไม่ตีทางใจอย่า นั่งลงหันคนไก่บ้านไก่เมืองตั้งต่อคนไก่บ้านไก่เมืองตั้งต่อคนลบรอจังอายยังหาไม่เห็นแนวเห็นแล้วอยากให้อกหักตกรักตั้งแต่แรกเจอหากว่าขอตั้งใจเธอมีไผเราเออและแฟนเธอมานำเอาบอละเอาบอละอายเอาได้ละบอสาวบอลำเสียดายอายบอกว่านำเสียดายอายบอกว่านำอกสาวหมอลำมันต้อยต่ำเหลือเกินมันพอกระเทินนอสาวหมอลำมันพอกระเทินนอ สาวหมอลำ สีของน้ำลอยลงคนเดียวเดียวหากันเลยน้ำบ่ทันมันพ่อมีไผน้องหัวใจว่างอยู่มีไผน้องหัวใจว่างอยู่บ่มีคู่คือน้องไว้ลอยลองคู่กันอยู่น้ำนานอาเทียนแนวใดอยู่น้ำนานอาเทียนแนวใดแล้วแต่ใจของชายบ่ว่าเลยทางน้องบ่ว่าเลยทางน้องทางน้องพุททางน้อง
ลำเพลินตีกองน้ำขอลำก่อนนี้ไปหาฟังไหนอยู่ใสใน YouTube เรื่อง ชาละวันไก่ทอง
อ่า
พยุทธพยุทธ
ลาบ่ฮู้ได้พ่อล่ะไปเบิ่งใน TikTok เห็นเขาเล่นล่ะก็บ่เก่งละโลด
เอาเห็นไหน เป็นของสาวหน่อยเป็นแพงแม่พรร้องไว้
พอ พอ
นะ
อันตีกองน้ำ